สวัสดีครับ ผมชื่อแบงค์นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่บริษัทอีซูซูคิงยนต์นะครับ สาขาสุวินทวงศ์ผมจะแนะนำตัวรถนะครับ รุ่น NLR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าตัวนี้นะครับผม ตัวนี้คือรถบรรทุกของอีซูซูที่สามารถจดทะเบียนป้ายไม่ติดเวลาได้นะครับ เรามาดูตัวรถกันเลยครับว่าเป็นยังไง ลักษณะรถของเรานะครับ มีลักษณะเล็กกระทัดรัด แต่ความบรรจุของตัวนี้นะครับ ได้สูงสุดถึง สี่จุดห้า ตัน ภายนอกนะครับ อาจจะดูแข็งแกร่งบึกบึนนะครับ ความสูงของตู้ตัวนี้นะครับ เป็นตู้แช่นะครับ อยู่ที่ สอง เมตรนะครับผมประมาณนะครับ ความยาวตั้งแต่หลังหัวเก๋งนะครับ จนถึงหลังตู้นี้นะครับ ผมจะอยู่ที่ระยะ สาม เมตร ตู้พวกนี้นะครับ สามารถต่อได้ตามสเปคตามใจของลูกค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะคอกนะครับ ตู้แห้งนะครับ ตู้เปิดรอบคันนะครับ ผมแล้วก็ตู้แช่นะครับ สามารถไปต่อแบบได้ตามใจของลูกค้าตามที่ต้องการทางเราสามารถดำเนินการให้ได้นะครับ อันดับต่อมานะครับผมบริเวณด้านท้ายนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดนะครับ ความกว้างของตู้บรรทุกนะครับ เราก็สามารถออกแบบได้ตามอิสระนะครับ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าให้ได้สูงสุดนะครับผมในอันดับต่อไปนะครับ ตัวยางนะครับของรถบรรทุกตัวนี้นะครับ จะเป็นยาง อาร์ สองร้อย นะครับ ของ Bridgestone นะครับ อยู่ที่ตัวนี้นะครับ จะเป็นยางบรรทุกโดยเฉพาะนะครับ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง สี่จุดห้า ตันนะครับคันนี้ แล้วก็รัศมีวงเลี้ยวของรถคันนี้นะครับ เวลากลับรถอยู่ที่ สี่จุดสอง นะครับ เทียบเท่าพอๆกับรถกระบะเลย อันดับต่อไป ทางด้านภายในนะครับนะครับ จะมีห้องโดยสารที่มีขนาดกว้างสูง โปร่งสบายนะครับ แล้วตัวใหม่ของเรานะครับ จะมีแอร์แบ็กเพิ่มขึ้นมาแล้วด้วย เพื่อปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น อันดับต่อมานะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีระบบกระจกไฟฟ้านะครับ เพื่อสะดวกสบายต่อการขับขี่ หรือว่าเวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนกระจกนะครับ อันดับที่สอง ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ เวลาเราล็อกฝั่งนี้ฝั่งผู้โดยสารจะสามารถล็อกได้ด้วย เวลาปลดล็อกนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกได้อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ กระจกของเราจะมีลักษณะบานใหญ่นะครับ เพื่อสะดวกต่อวิสัยทัศน์ในการขับขี่ของคนขับได้มากขึ้นนะครับ รถคันนี้นะครับ ย้ำนะครับ จดทะเบียนได้แบบไม่ติดเวลา วิ่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคาตัวนี้นะครับ สามารถสอบถามกันได้นะครับ ที่บริษัทอีซูซูคิงยนต์หรือตามเพจ หรือตามเว็บไซต์ที่ลูกค้าเห็นนะครับ search เลยครับว่าบริษัทอีซูซูคิงยนต์นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ผ่อนได้สูงสุดถึง หกสิบ งวด แล้วก็ขับฟรี เก้าสิบ วันมีนะครับ สอบถามได้ที่เซลล์ทุกบริษัทของอีซูซูคิงยนต์นะครับ ลอง search ไปหรือว่าทักมาผมก็ได้นะครับ หรือโทรมาผมก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ผมเซลล์แบงค์ครับ ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ